สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงสถานที่โคกหนองนาโมเดลบ้านน้องแป้งนั่นเองเนาะก็วันนี้เนี่ยเรานะคะจะมาลงมือทำกระท่อมน้อยนะคะ แล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยจาก EP ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยไปดูตุ๊กตุ๊กให้คุณพ่อใช่ไหมแต่เป็นสีแดง แต่วันนี้มาในสีเขาเรียกว่าสีอะไรอะสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะคะทุกคนก็อันนี้คือเราจะมาเฉลยกันเลยว่าเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่อน้องแป้งนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ได้มาบรรทุกของแล้วด้วย เพราะว่าถ้าเราเอารถใหญ่มาเนี่ยมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่แนวนี้นะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้เราก็ต้องเข้าใจในมุมมองสถานการณ์ว่าเราจะใช้งานอะไรยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องแป้งอยากจะฟุ่มเฟือยหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย จริงๆเนี่ยมันก็ เราไม่ได้เอามือหนึ่งนะคะ ถ้ามือหนึ่งเราก็ต้องไปวิ่งเป็นแท็กซี่ต้องหากำไรคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นเอามาในที่แบบว่าเขาเคยขับมาก่อนแล้วประมาณนี้เราก็ไปเอามาแล้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนคือค่อนข้างที่ดีมาก แล้วก็เราใช้งานแบบค่อนข้างที่ทนมากนะคะ เราก็เอามาใช้ที่โคกหนองนาเนาะรอตอนที่อะไรนะคะ พืชผักของเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วก็ถนนก็อาจจะคิดว่าอีก ประมาณปี2ปีน่าจะแบบ มีความคืบหน้ามากกว่านี้นิดนึงนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เราจะก่อพื้นล่างนะคะ วันนี้ก็ลงมือทำแล้วค่ะ ทุกคนตามมาเลย คือสามล้อเนี่ยมันก็ดีนะคะ ทุกคนอันนี้เราไม่ได้พ่นสีนะ ไปดูคันใหม่จ้า ทุกคนอยากรู้ไหมคะ มูลค่ามากเท่าไหร่ มากกว่า ติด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 ก็ไม่เท่าไหร่เอาบอกเป็นข้อมูลนะคะ น้ำเงิน ปัจจุบันก็น่าจะประมาณ2 ล้านกว่านิดๆนะคะ2 ล้านกว่าประมาณ กว่านิดนึงนะคะ ประมาณเกือบ3ก็เป็นไปได้ก็แล้วแต่คุณภาพนะคะ อันนี้ก็เราไปเลือกมาแล้วแต่เราที่จะต่อราคาแล้วก็ อะไรจะดีอะไรแบบประมาณนี้เนาะก็มาดูกันเลย อันดับแรกรีวิวก่อนโอ้เลขทะเบียนมีไหม <laughs> สีสวยเลยแดมมีสตาร์ทด้วยนะ เอาเปิดก่อน
มีเจ๊แม่เนี่ยตัวเนาะ
เกียร์อะไร
เอาข้าไปแล้วหนีมาเลยห้ามว่าอย่าไปปล่อยเลยอ่ะ
ไม่ฉันไม่ไป อันนี้มีสตาร์ทนะโอ้ยกลัว เดี๋ยวไปทำไงเนี่ย ดื้อ เรียนเลยได้เหลี่ยมเลยนะคะสตาร์ทก็ไปได้แล้วมีคลัตช์มี 4V มันมี 3V 3B ด้วยนะอันนี้ก็บรรทุกของเป็นอิฐนี่ที่เขามาส่งเราวันนั้นอ่ะ เมื่อวานคือประเดิมอะไรนะคะพ่วงขี้หมูมาก่อนแล้วเมื่อวานประเดิมแล้วไม่ได้ถ่าย นะคะอันนี้ก็ แต่ว่ามีคลิปสั้นอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปในร่มดีกว่าแต่ร้อนมาก เราจะไปไหน
ถอย
ถอยเหรอแท็กซี่มันต้องถอยเอ้ยต้องถอยหรือต้องถอย ให้ดีนะเธอ นี่มันเข้าต้องล็อกเลยนะ เสียวไหมปืดปืดอย่าปูซีเมนต์ไป มีเกียร์ถอยด้วยนะ เออเฮ้อ มันจะมีเซ็นเซอร์เตือนแบบตูดตูดตูดเหมือนรถเลยนะทุกคน <laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะ นะคะ
มอนหมาแล้วเนาะ
น้องมันลองมั้ยนะ
นอน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกคนอันนี้ก็เราสร้างบ้านมาได้ประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ยบอเนี่ยวันเที่ยงบอเฮ็ดได้
6 เดือน
หกเดือนแล้วว่า มันจะประมาณ5-6 เดือนแล้วนะคะก็6 เดือนได้ แรกๆเนี่ยจะได้พื้นข้างบนก่อนแล้วพอผ่านมาอีก6 เดือนแล้วก็จะมีพื้นล่างนะคะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องแป้งเชียงตุงด้วยนะคะทุกคนนี่ ผ่านมา6 เดือนแล้วเนี่ย
อืม ชื่อดอกคาทนี่
ผ่านมา6 เดือนเพิ่งจะได้พื้นล่างนะคะ โอ้ พี่น้องไต <laughs> กล้องจับพอดีเลย
เปิดขาย
<laughs> สูงเกินสูงเกินกล้องจับได้เต็มเต็มเลย นั่งเอาก็ได้นั่งเอาก็ได้ ออกซาลาเปาหรือยัง ออกซาลาเปาหรือยัง วันนี้งานใต้ร่มนะคะทุกคนโอ้สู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 ้เดี๋ยวนางแป้งก็ลงมือจะทำกับข้าวที่นี่วันนี้เราจะฉลองใหญ่จ้า <laughs> ฉลองใหญ่จ้า ทุกคนคะวันนี้น้องแป้งมา โซนโคกหนองนาของเราใช่ไหมคะคือแบบจริงๆเนี่ยเราคือแบบขอแค่มีข้าวนะคะเวลามาที่นี่เนี่ยพืชผักอะไรของเราที่พอที่จะกินได้ก็คือแบบค่อนข้างที่แบบเติบโตมามากพอแล้วนะคะส่วนพริกก็มีตะไคร้ก็มีแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ที่มันหอมๆมันเหมือนโหระพาแบบว่าสามารถเอาตำเป็นอุ้ยตำกินน้ำพริกก็ได้คือแบบตอนนี้มันโตมาเยอะมากๆแล้วแล้วก็กระเจี๊ยบก็มีอะไรก็คือแบบมีแล้วแต่ตอนนี้น้องแป้งจะไปทำน้ำพริกใบอิมคิมใบอิมชิม อิมคิมหอมคือแบบมันหอมมากนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องแป้งก็จะเก็บไปทำ กินกับข้าวมื้อเที่ยงที่นี่เลยจ้า ทำเลี้ยงคนงานวันนี้เอามื้อพิเศษเลยจ้าเนี่ยมันจะเป็นต้นแบบนี้นะคะมันหอมมากเลยแต่มันเป็นอิมคิมนะคะทุกคน มาแอวโซนของน้องนาน้องแป้งไม่มีคำว่าที่แบบจะอดหรอกนะคะ แต่ว่าใครจะกินได้ก็แค่เท่านั้นแหละ แล้วก็ริมแม่น้ำเนี่ยจะมีผักบุ้งโตขึ้นมาแล้วด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมีฉลองกินอะไรดี
เนื้อย่าง
ฮะ
<laughs> เนื้อย่าง
เอาเนื้อย่างเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวโทรสั่งก่อน ติ๊ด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 ไม่มีใครรับสายเลยค่ะ ไปเถอะเรา <laughs> ไปแล้ว นี่แกะกระเทียมแล้วนะคะ แล้วก็พริกที่เก็บมาตึ๊ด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 ตำ <laughs> พริกขี้หนู คุณนายทำอะไรคะเนี่ย ย่างหมู
จีเนอร์ติด
<coughs> ติดกระดูก
ดุกเนี่ย
ติดกระดูก
จีเนอร์ติดดุก
นี่ นางแปงผู้ทำกับข้าว <coughs> ผู้ที่ทำกับข้าวนะคะ <laughs> ฝนก็จะมาแล้ว เพราะว่าน้องแป้งทำกับข้าวใช่ไหมเอ้ย อ้าวได้แล้วเหรอ อุ้ยน่ากินจังเลย คือแบบหมูโอ้ยดูดิ หมูติดกระดูก อโล จิ้นหมูจิ้นโอ้ยหอมมากเลย กินข้าวกินข้าวยัง <laughs> เดี๋ยวตำน้ำพริกก่อน น้ำพริกใบอิมชิมนะคะนี่
เสาก็ไม่ยัง ตอบยากยังไง
เยี่ยม
จานนี่มีหน่อบ่น้อยจังเลยหน่อ เออแม่เออแม่
กับข้าววันนี้ค่ะทุกคน แหลมมาก
ทั้งอันก็เลยมองนั่น
แกงหน่อกับอะไรคะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโอ้ยกับข้าว1 2 3 4 5อันนี้คือมาทำเองมันเป็นยำลับแพโต๊กนะคะแล้วก็อันนี้คือมาคั่วเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ คั่ว ผักกาดอันนี้ก็ตำน้ำพริกนางเตงนี่ก็หมูอันนี้ก็จิ้นหมูอันนี้ก็ อันนี้อันเดียวกับป้อแล้วกันเนาะ มานั่งค่ะมานั่งค่ะทุกคน
มาป๊อมา อาจารย์
ฮัลโหล
อาจารย์บ่ มามามา
ฮัลโหลฮัลโหลป้อ
มาที่ไหนมา ขยำจะน่าชิชองลมจะเมียปุ่นเนี่ย
มันไล่มันไล่ ขยับเอาดินด้วยอีว่ะ
ละเกีย
ค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่ก็เออใช่คุณแม่แล้วก็ <laughs> ผสมปุ๋ยขี้วัวมาแล้วนะคะ เรามาดูซิขนไปขนมาทำอะไรคะเนี่ย <laughs> ไม่คือแบบมันขับสบายขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะต้องขนไปขนมาขนไปขนมาแบบอย่างต่อเนื่องไม่หยุดเลย <laughs> แต่ว่าขนมาแล้วก็ คือเราเอาขี้วัวกับขี้หมูนะคะผสมกันแล้วก็จะเอามาใส่ เนี่ย เพื่อที่จะปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอม ขุดหลุมแบบนี้นิดนึงไปแค่นั้นเองเหรอ
เออระวังเลย
เอาลงหนึ่งถุงจ้าพี่น้องไป ร้อนมากเลย ไหวไหมคะคุณนาย อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่เรามาหนองนานะคะทุกคนก็เป็นกิจกรรมที่เราแบบ ว่างก็ทำไหวก็ทำนะคะ ร้อนก็พักเหนื่อยก็พักนะคะไม่ซีเรียสเนาะโอเค ตื้อต้นข้าวของเราก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะทุกคนนี่ ขับไปไหนอีกคะเนี่ยขับไปขับมาเนี่ยมันสนุกมากใช่ไหม
ให้ดูจะกลับตรงนี้ได้
จะถอยใช่ป่ะสปีดถอยหน่อยจ้าใส่เกียร์ถอยใส่โฟไหมใส่โฟไหม อ้าวจะไปจะกลับหัวป่ะ เออ ดูดิ เข้าไปในป่าในดงมันแบบ ค่อนข้างที่จะแบบโหดมากนะคะ แต่จะกลับหัวได้ป่ะนี่เนาะ เออ คิดว่าจะได้ถอย
ตามมาได้อรู้ตามมา ผมว่าไงเนี่ย
<laughs> เวลาถอยนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนแบบตืดตืดตืดเลย ตลก โอ้โอ้ <laughs> มันมีพาปิดทั้งสามข้างเลยนะคะ มันไม่ได้แล้ว มันตีแล้ว ลายมันลาย สูงน่ะ <laughs> ระวังนะ เออ โอเค ได้ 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 เวลาสับเกียร์ทำไมต้องสับขนาดนั้นขนาดนะ ใส่ 4V อ๋อ ใส่ 3V แล้วใช่ไหมคะ โอเค ได้ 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 สบายเลยทีนี้นะคะ ก็สามารถขับไปในทุ่งนาแบบสบายเลย พอมีตุ๊กๆ นะคะ ของคุณพ่อถามว่าใช้ได้ไหม คือแบบมันก็
โอ้โห ห้ามเลย
ทำอะไรอะ มันไม่ได้แบบนี้อะค่ะ มันไม่แรงแบบเหมือนที่ตัวใหม่นะคะ เย้ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณพ่อเขาก่ออิฐไปถึงไหนแล้วเนาะ
กลางเหนือวันนั้นเนี่ย
<laughs> จะมาส่งที่ไรค่ะ
ขึ้นเลยครับ เจ้า ขึ้นเลย
คุณนาย เดี๋ยวแป๊บนึงเราก็จะขึ้น ขึ้นไหม ฮะ ขึ้นไหม มาข้างหน้านิดนึง เราจะเข้าไปในป่าดงข้าวโพดนี่ เธอไปตรงหน่อยนะ <laughs> อ้าย เสียว
แม่
จับก่อน ไม่ขึ้นใช่ไหมคุณนาย ไม่ขึ้นนะ อุ้ย เออ มันก็สนุกดีนะคะ เอ้ย ตอนนี้ก็จะเป็นหญิงสาวเกษตรกรเต็มตัวแล้วจ้า ใช้ชีวิตแบบว่า เออ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างเงี้ย แบบชิวๆ โอ้โห มันเป็นดงข้าวโพด สนุกมาก
เขาหลุดซกกันเยอะเลย
ฮะ
โอ้โห แบบนี้ก็โคตรแบบเลี้ยงเอา
อ้าว จะถอยเหรอ ฉันลงแล้วทีเนี้ย ฉันจะมือเล่านะ ฉันไม่ไปแล้ว โอ้ ฉันลงดีกว่า หยุด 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 หยุดก่อน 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 อุ้ย ตอนนี้ก็น้องแป้งเดินเข้ามาที่จะถึงคุณพ่อเขาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ไม่แน่ใจก่อไปถึงไหนแล้ว คือน้องแป้งคิดว่าถ้ามันก่อแบบมีความหนาแน่นอย่างดีเนี่ย จะมานอนเล่น จะมานอนเฝ้าแบบมารีแลกซ์ที่นี่ก็แบบสบายเลยเนาะ คือเราจะก่อแค่ครึ่งเดียวแล้วก็สามารถแบบนั่งชิวๆชมวิวได้เลยนะคะ มันจะสวยมากเลยอะดูดิ เราไม่ได้ก่อแบบทั้งหมดนะ อันนี้เราจะก่อแค่ประมาณให้พอประมาณถึงแอลนะคะ สวยเลย
ไปเอามะพร้าวอ่ะ จริงเหรอมะพร้าวอ่ะ
ไปมะพร้าวเหรอ ฉันไปเหรอ
เมียนอีหลี
โอ้ย
ดีดีเนี่ยบัด
อันนี้ก็บรรทุกมาอีกแล้วมะพร้าวน้ำหอมนะคะ สวยมากเลย ดีงามมาก ใช้งานได้สบายมากเลยอ่ะ อันนี้คือถือว่ามันคุ้มใช่ไหมคะ ไม่เสียแรงที่แบบประมาณว่าเราลงทุนไปกับตุ๊กๆคันนี้เนาะวันนี้ใช้งานอย่างคุ้มค่ามากเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ก็มันติ่มเกี่ยวอย่างเป็นละ
อ๋อ
ใจน้ำทั้งในยิงเสียงแล้วก็
โอเค ว่างั้น เอาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว
เอาให้ดี
ใช่ครับ
พี่น้องใต้ตอนนี้ก็กำลังปลูกมะพร้าวนะคะอันนี้อาจจะเป็นต้นแรกเนาะนี่ก็บรรทุกมาเยอะพอสมควร100ป่ะเนี่ย ไม่ต้องเซงาออกมาเนี่ย100กว่าลูกนะคะ อุ้ยขนมาได้สบายเลย <laughs> ไหนขอดูหน่อยแบบเทคนิคการปลูกของคุณนาย ก็ดูเทคนิคในแบบที่เขาบอกมาตามวิธีใน YouTube ก็มีในคลิปก็มีต่างๆ นานานะคะ ก็ดูมาพอสมควร <laughs> อันนี้ขุดลึกกับอีกหนึ่งอยู่เนาะไม่เป็นไรใช่ไหม
ลึกก็มทมห่มเสียงก็เลยลึกก็มโลห่มดินมันเสียง
แมวนอนเอานอนมาทิศตะวันออกเงี้ย
เออเสียวอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเอาดินแบบวาง แค่จิ้มจิ้มไว้ตรงดินนะคะ เนี่ย <laughs> เธอระวังนะ ระวังเอาอะไรนะ เอาใบมันปลิวออกนะ <laughs> พี่น้องไซลูกที่เท่าไหร่
ลูกที่สอง
คือแบบถ้าแบบว่าเอาแบบตำราแบบเหมือนคนเฒ่าอะไรแบบนี้เนี่ยจะคนวันเสาร์ใช่ไหมคุณนายที่แบบปลูกต้นไม้ใหญ่อะไรแบบนี้ คือแบบเราปัจจุบันเราก็คือแบบมันอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
ใช่แล้วครับ
อะไรกันเนี่ยโอ้ยนอนซะนอน นอนซะนอนอะไรขนาดนั้นนะเธอทำไมเธอไปนอนมันถึงขนาดนั้นนะ
เดี๋ยว
มะพร้าวน้ำหอม
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะ เชียงตุงจะมีสวนมะพร้าวแล้วนะคะ ทุกคน รอแบบมาเที่ยวชมมาถ่ายรูปมารับลมชมวิวจากวิวโคกหนองนาโมเดลน้องแป้งเชียงตุงได้เลยนะคะ อีกในกี่ปีคะเนี่ย
เอากล้องมาด้วยนะ
<laughs> กี่ปีคุณนาย ประมาณว่า คุณนายกี่ปี คาดว่า ฮะ 2 ปีต่อ 3 ปี ตั้งงั้นเหรอคะ โอเค ได้ได้ได้ <laughs> เอาไปอีกแล้ว วันนี้คือแบบบรรทุกแบบคุ้มมากใช่ไหมคะ ไปอีกแล้ว ตื้อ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  คุ้มมากนะคะ ที่เราซื้อไปนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ แบบใช้ในงานแบบ จริงๆ มันควรที่จะมีนานกว่านี้แล้ว มันควรที่จะมีตั้งแต่แรกแล้วค่ะ <laughs> ไปสักไกลเลย ตอนนี้ไปสักไกลเลย อะไรนะ เอาฮากมันออกมาตินะน่ะ
ใช่แล้วครับ
เอา ฉันไม่รู้เลยว่ารากมันออกมา
มันออกตั้งโคน มันออกตั้งทางใน
เอาอย่างเหรอ
มันต้องนอนแบบนี้
เอา มันต้องนอนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เอา งั้นก็เอาเถอะ เอานอนเถอะ มันคงง่วงแล้วอะ
มันง่วง
งั้นฉันไปแล้วนะ
โอเค
ฉันไปเอาโยนใส่ในหลุมข้างบน คือแบบมันจะเป็นถนนขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะปลูกยาวยันไปถึงที่หนองของเรา แล้วก็มันจะออกเป็นรูปหัวใจนะคะทุกคน ก็จะมีแบบเรียงยาวไปตามถนนสองข้างทาง แล้วก็จะมีตรงที่รูปหัวใจด้วยนะคะทุกคน จะสวยมากเลย ตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็จะแกงหม่าล่ากินที่นานะคะ อันนี้ก็ต้มกระดูกแล้วก็น้ำซุปหม่าล่านะคะ มีตะไคร้ด้วย ใช้เตาฟืนเลยเป็นไง แล้วก็มีอันนี้นะคะ เส้นขนมจีนที่แช่น้ำไว้เนาะ แล้วก็ถัดมาไส้กรอกจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ เราจะกินที่โคกหนองนานี่เลย ตอนนี้นะคะ ก็ถึงเย็นแล้ว ประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วนะคะ ไปเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องแป้งจะแกงกินหม่าล่าที่หนองนาดู บรรยากาศจะฟินแค่ไหน อุ้ย อร่อย ยังไม่ทันชิมเลย ยังไม่ได้กินเลย อร่อยก่อน เฮ้ย น้ำซุปคือเป็นตาแซ่บ นี่ค่ะ น่ากินขึ้นมาแล้ว คือน้องแป้งใส่เส้นลงไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกตามลงไปจ้า ทีหลังสุดท้ายจะกินแล้วก็เอาผักลงไป คือแบบเราจะกินกันหลายๆ คนนะคะ ก็จะต้องเป็นแบบหม้อแบบนี้ มันเหมือนแกงไปแล้ว โอ้ย ผักเนี่ยก็แบบเดี๋ยวมันจะแบบลงไปเองเนาะ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน แล้วก็ตักกินได้เลย ได้แล้ว ได้แล้ว สักพักหนึ่ง เติมไฟนิดนึง โอ้ มันจะเป็นแกงไปแล้ว โอ้ย กินที่นา หลายๆ คน ถ้าไม่ใช่หม้อแบบนี้คือแบบมันไม่ได้ เติมไฟก่อน เร่งสปีด ปี๊ดปี๊ด แก๊ส กดหน่อย กดหน่อย อุ้ย ต้องกินให้หมดนะ ไม่หมดคือแบบกลับบ้านไม่ได้ ต้องนอน ต้องนอนที่นี่ <laughs> น้ำตาลต้องนอนที่นี่ กินได้หมดคือแบบคนที่ต้องนอนเฝ้าที่นี่ โอ้ย มันอืดแล้ว รอแป๊บนึง โอ้ย มันเป็นแกงไปแล้ว <laughs> น่ากินมากเลยจ้า เอาเลยจ้าพี่น้องตาย เอาเลย ชีส ของนางแปงก็จะเอาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอกินดอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มา ทีนี้ก็กินได้แล้วนะคะ คุณนายมาเลย คือแบบก็ต้องตักรอก่อน ไม่งั้นคือแบบมันจะร้อนมากแล้วทุกคนจะกินยากลำบากนะคะ หนึ่งถ้วยเนี่ย รับไปเลยค่ะ 20 บาท
ถ้วย 20 บาท
ไม่มี 20 บาท
ตังเกลือก็ใส่เกลือได้ อร่อยมาก
เออ มันถ่าย
ทาน กินก่อนได้เลย มันร้อนมาก รอมันเย็นแป๊บนึง <laughs> ยังไงคะพี่น้องไต สำหรับวันนี้เนี่ย
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး။
<laughs> จะปิดคลิปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็คือเรานะคะ ก็ได้พา เขาเรียกว่าอะไร เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะเนี่ย คุณสามล้อ โอ้ย คุณสามล้อ คุณสามล้อเลนั่งอู้เปม <laughs> นะคะ คุณสามล้อ คุณสามล้อเลนั่งอู้เปมนะคะ ก็ได้มาเปิดตัวสถานที่โคกหนองนาโมเดลของเรานั่นเองเนาะ คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาต่อเติม เป็นกิจกรรมที่หนองนานะคะ ก็ให้มีความน่าอยู่มากขึ้นนะคะ ถ้าแบบเราไม่ก่อพื้นล่างเนี่ย เวลาเราอยู่ข้างล่างมันก็จะไม่ค่อยสะดวก แล้วก็คือแบบแดดมา แล้วก็อาจจะมีแบบเวลาฝนมาเนี่ย มันจะแบบเข้ามาได้นะคะ ถ้าเราก่อพื้นล่างแล้วเนี่ย น้องแป้งคิดไว้อย่างนี้ ถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วใช่ไหม เราสามารถเก็บข้าวแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ได้นะคะ พื้นล่างก็ได้ พื้นข้างบนก็สามารถเก็บของได้แบบว่ามีความมั่นใจอย่างเนี้ยค่ะ น้องแป้งคิดในแบบประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย เราก็ได้มา 1 วันแล้วนะคะ จะหมดไปแล้วค่ะ 1 วัน ตอนนี้ก็จะ 5 โมงครึ่ง จะ 6 โมงเย็นแล้วค่ะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจหญิงสาวเกษตรกรด้วยนะคะ ตอนนี้วันนี้เป็นวันดี เราก็เริ่มปลูก เริ่มลงมือปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วด้วยนะคะ ทุกคน พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์จาก ว่าเป็นพันธุ์ประเทศไทยนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ ก็รอดูผลผลิตความคืบหน้าไปเรื่อยๆ ได้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้เนี่ยก็ได้เห็นกิจกรรมเรามาโคกหนองนาจะเป็นทั้งวันแล้วนะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มีอะไรเราก็จะต่อเติมค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเค โอ้ย ยุงก็มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว แต่ว่าวันนี้คุณพ่อจะนอนเฝ้านะคะ เพราะว่าปูซีเมนต์อะไรก็มีข้างล่างเยอะเหมือนกันเนาะ โอเค ยังไงเจอกันนะคะทุกคน โอเค จะไปหนึ่ง EP นะคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณสามล้อด้วยนะคะทุกคน โอเค วันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะคะ ค่อยๆทำ โอเค บ๊ายบาย โอเค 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 บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะว่า EP หน้าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับทุกคนอีกนะคะทุกคน บ๊ายบาย